สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องผักกาดพานัว Channel อีกแล้วนะครับมาดูบ้านผักกาดกันว่าความคืบหน้าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะอันนี้เราก็เริ่ม ติดตั้งโครงนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านี้ก็จะติดกระจกทั้งหมดเลยจนถึง จั่วหลังคาเลยนะครับอันนี้ช่างเขาก็เริ่มมาวางโครงไว้แล้วนะคะ วันนี้ช่างไม่ได้เข้านะครับเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าส่วนอื่นๆอีกนะคะ โครงก็ต้องแข็งแรงนะคะใช้เหล็กค่อนข้างเยอะในการยึดนะครับเพราะว่าบ้านเราต้องการความแข็งแรงมากๆเลย มาดูด้านข้างนิดนึงด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับบริเวณนี้ก็จะติดกระจกทั้งหมดเลยตรงที่เห็นเป็นช่องว่างๆนะครับเราก็จะติดกระจกทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเราก็ไม่ได้รีบนะคะช่างก็ค่อยๆทำใส่ใจทุกรายละเอียดทุกๆขั้นตอนเลยนะก็ต้องค่อยดูไปพร้อมๆกันกับช่างเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากได้งานที่ถูกใจนะคะอันนี้บริเวณภายในนะก็จะมีซิงค์มีอะไรก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะคะเหลืออีกเยอะเลยนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงนะครับวันนี้ก็ นอกจากดูในบ้านแล้วเดี๋ยวก็จะพาออกมาดูบริเวณรอบๆด้านนอกของบ้านด้วยนะคะยังไงก็ ติดตามช่องผักกาดพานัว Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูบริเวณรอบนอกที่เป็นรั้วนะครับเราก็มีโปรเจกต์มีความคิดว่าเราจะปลูกเป็นไทรเกาหลีนะครับรอบรั้วเลยเป็นรั้วต้นไม้นะครับอันนี้ก็เริ่มก่อนะก่อกระถางก่อเป็นแนวยาวเลยเพราะว่าเราก็จะปลูก ต้นไทรเกาหลีรอบเป็นรั้วต้นไม้สวยให้ดูมีความเขียวนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากๆเลยบ้านเราก็จะได้สวยๆอีกนะฮะ ยังไงนะครับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผักกาดพานัว Channel ด้วยนะครับขอบคุณและ สวัสดีครับที่ติดตามบ๊ายบาย